สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอธิป ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่ครับ คันสไลด์ราคา สองร้อย บาทนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ โคตรถูกครับ ยาว เก้า ฟุตนะครับ ด้ามเป็นด้ามพุดเดิ้ลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ นี้เดี๋ยวผมดูก่อนมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับ เอาไว้ใส่ของได้ครับตรงนี้ คันนี้ก็ยาว เก้า ฟุตนะครับ ก็จะมีตัวล็อกไม่ให้คันมันสไลด์นะครับ แถมมาให้นะครับ เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีที่เอาไว้แขวนกับที่แขวนติดผนังบ้านนะครับ นี่ครับ ยาวอยู่นะครับ เก้า ฟุตนี่ โอ้สวยมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดูความยาวนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมารีวิวก่อนนะครับ พอส่งมาของแถมที่เขาให้มานะครับ อันดับแรกเลยก็มีไอ้ถุงนี้นะครับ ระยะ สามจุดศูนย์ ก็ประมาณ เก้า ฟุตครับ แล้วก็แถมไอ้ตัวที่ปิดจุกนี้มาครับ เดี๋ยวๆคันสไลด์แล้วครับ ปิดก่อน นี่ก็คือความสวยนะครับ โคตรสวยนะครับ แล้วก็แถมอีกอันนึงมาก็คืออันนี้นะครับ โอเคครับ ความสวยก็โคตรสวยเลยนะครับ ราคาแค่ สองร้อย บาทนะครับ ยาว เก้า ฟุตนะครับ ผมว่าดูแข็งแรงดีนะครับ ตรงนี้ก็ที่ใส่รอกครับ ไอ้นี้ผมสั่งมาเป็นรอก รอกสปินนะครับ มันมีแต่คันสปินนะครับ ไม่มีคันเบสนะครับ นี่ผมเอาไว้ตกทะเลครับ เดี๋ยวผมให้ดูความยาวนะครับ นี่นะครับก็คือความยาวของคันนะครับ ยาวประมาณ เก้า ฟุตนะครับ ยาวมากครับ ตรงนี้สวยมากครับ มันเป็นแบบดำตัดกับสีทองนะครับ แล้วก็มีสีเงินนะครับ สวยมากครับ ราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โคตรถูกครับ ส่วนตรงนี้มันก็คือยางนะครับ มันเป็นยางครับ โอเคครับ ยาว เก้า ฟุตนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคันเบ็ดราคา สองร้อย บาทนะครับ โคตรถูกนะครับ แล้วก็สวยมากด้วยนะครับ ใครอยากซื้อก็เข้า Shopee นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าคันเบ็ดยืดหดได้นะครับ มันก็จะขึ้นในนี้มานะครับ อันนี้ระยะ สามจุดศูนย์ ตรงนี้มันจะเขียนอยู่นะครับ เห็นไหม อืม กล้องไม่โฟกัสครับ ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันยังเขียนระยะอยู่นะครับ ราคา สองร้อย บาทก็ถือว่าถูกนะครับ ใครอยากได้ก็ไปซื้อได้นะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ